ทำคาเฟ่ทำบ้านนะ ที่หลังคามุงจากก็ดีมุงไม้ไผ่ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันจะผุไวนะฮะผุไปอย่างนี้นะท่านก็ควรจะต้อง เอาพลาสติกมาคลุมอีกทีนะจะผุช้าหน่อยอายุการใช้งานก็ประมาณ2 ปีนะพลาสติกก็กันรั่วด้วยนะแต่ข้อเสียของการที่เราใช้ ไอ้ ไม้ก็ดีนะ ไม้ไผ่ก็ดีนะ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะเป็นอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ในร้านค้าหรือในอะไรเงี้ยนะฮะ ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะเหม็นอับนะครับ เหม็นอับก็คือเวลาเปิดแอร์เราจะรู้เลยยิ่งมีความชื้นนะฝนตกเราก็จะรู้สึกว่ามันไปนั่งรู้สึกมันชื้นนะครับ ชื้นแฉะนะครับฉะนั้นนี่ก็ ฝากหลายท่านนะฮะว่าเวลาใช้ ทำบ้านก็ดีคาเฟ่ก็ดีนะอย่า ใช้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะชื้น บรรยากาศคาเฟ่ก็ร่มรื่นนะครับ นะฮะ สวยงามดีนะฮะแต่ว่าถ้าข้างในท่าน